โอมมัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์นึกว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ยังไม่จบครับ น่ารักมากๆนะครับ โอ้ นี่ มันมันยังไม่จบจริงๆนะ ครับสุดท้ายแล้วนะครับไปเล่นไปเล่นตลกนะ คุณแม่ก็บอกอย่างนั้นครับ แต่ว่าหน้าตาเรามาทางนี้แล้วฮะ ถามว่าอายไหม โอ้ เออ มาสนุกกันต่อเลยครับ